ยินดีต้อนรับเข้าสู่CarVibeช่องที่จะพาคุณไปรู้จักกับรถยนต์และยานพาหนะทุกประเภททั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์สุดหรูรถจักรยานยนต์สุดเท่หรือแม้แต่รถแทรกเตอร์ระดับตำนาน และวันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับรถแทรกเตอร์รุ่นใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวไปไม่นาน นั่นก็คือ John Deere 5210 ปี 2026 John Deere เป็นแบรนด์ที่ทุกคนที่คลุกคลีในวงการเกษตรหรือเครื่องจักรกลการเกษตรต่างคุ้นชื่อกันดี ด้วยชื่อเสียงด้านความทนทานเทคโนโลยีทันสมัยและการออกแบบที่เน้นประสิทธิภาพเป็นหลักสำหรับรุ่น 5210 ปี 2026 นี้ก็ไม่ต่างกันเพราะถือว่าเป็นรุ่นที่ถูกพัฒนามาเพื่อตอบโจทย์เกษตรกรยุคใหม่อย่างแท้จริง เริ่มจากการออกแบบภายนอกกันก่อน ตัวรถยังคงความเป็นเอกลักษณ์ของ John Deere ด้วยสีเขียวเข้มคู่กับล้อสีเหลืองขนาดใหญ่ ที่มองเห็นแล้วก็รู้ทันทีว่านี่คือ John Deere แท้ๆดีไซน์ได้รับการปรับให้ทันสมัยขึ้น ไฟหน้าถูกเปลี่ยนเป็นแบบ LED ที่สว่างกว่าเดิมและประหยัดพลังงานมากขึ้น ฝากระโปรงหน้าถูกออกแบบใหม่ให้สามารถเปิดได้ง่ายขึ้นเพื่อการซ่อมบำรุง ส่วนโครงสร้างโดยรวมยังคงแข็งแรงและแน่นหนาตามมาตรฐานระดับโลก สิ่งที่น่าประทับใจในรุ่นนี้คือเครื่องยนต์ที่ทรงพลังมากขึ้น John Deere 5210 ปี 2026 มาพร้อมกับเครื่องยนต์ 3 สูบขนาด 2,100 ซีซีที่ให้กำลังสูงสุดถึง 50 แรงม้าทำให้สามารถใช้งานกับอุปกรณ์ต่อพ่วงได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นไถหว่านปั่นหรือพ่วงลากทั้งในพื้นที่ราบและพื้นที่ลาดเอียง นอกจากนี้ระบบระบายความร้อนยังได้รับการปรับปรุงให้ทนต่อการใช้งานหนักในสภาพอากาศร้อนชื้นอย่างประเทศไทย ระบบส่งกำลังเป็นอีกจุดที่ John Deere ให้ความสำคัญรุ่นนี้มาพร้อมเกียร์ 8 ไปหน้า 2 ถอยหลังซึ่งสามารถเลือกใช้งานได้หลากหลายตามความต้องการของผู้ขับขี่ ไม่ว่าจะต้องการความเร็วหรือแรงบิดในการไถนาระบบคลัตช์แห้งแบบ Dual Clutch ยังช่วยให้การเปลี่ยนเกียร์นุ่มนวลมากขึ้นทำให้ผู้ใช้งานไม่รู้สึกเหนื่อยล้าขณะทำงานเป็นเวลานาน พูดถึงการทำงานต่อเนื่องก็ต้องพูดถึงถังน้ำมัน John Deere 5210 ปี 2026 ให้ถังน้ำมันความจุสูงถึง 60 ลิตรสามารถทำงานได้ทั้งวันโดยไม่ต้องหยุดเติมน้ำมันบ่อยๆ ประหยัดเวลาและเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานในไร่หรือสวนได้อย่างชัดเจน ภายในห้องโดยสารแม้จะเป็นรถแทรกเตอร์แต่ John Deere ก็ยังใส่ใจเรื่องความสะดวกสบายของผู้ขับขี่เบาะนั่งปรับระดับได้ระบบกันสะเทือนดีขึ้นพวงมาลัย power ทำให้บังคับรถได้ง่ายแม้ในพื้นที่แคบนอกจากนี้ยังมีจอแสดงผลที่แสดงข้อมูลเครื่องยนต์และระบบต่างๆอย่างชัดเจนไม่ว่าจะเป็นรอบเครื่องยนต์ระดับน้ำมันหรือสัญญาณเตือนต่างๆ ระบบไฮดรอลิกของรุ่นนี้ก็ถือว่าโดดเด่นมาก เพราะให้แรงดันสูงถึง 160 บาร์และมีปั๊มไฮดรอลิกแบบ twin pump แยกการทำงานจากระบบพวงมาลัยทำให้สามารถใช้อุปกรณ์ต่อพ่วงได้หลายประเภทในเวลาเดียวกัน ทั้งยังตอบสนองได้รวดเร็วเหมาะกับงานเกษตรที่ต้องการความแม่นยำสูง นอกจากนี้ John Deere 5210 ปี 2026 ยังรองรับการติดตั้งอุปกรณ์เสริมได้อีกมากมาย เช่นผานไถปั๊มน้ำเครื่องหว่านเมล็ดและรถเทรลเลอร์ขนาดเล็กตัวรถมีจุดยึดอุปกรณ์มาตรฐานและระบบ PTO ที่สามารถปรับความเร็วรอบได้ทั้งแบบ 540 และ 1,000 รอบต่อนาทีทำให้ใช้งานได้หลากหลายยิ่งขึ้น อีกหนึ่งจุดเด่นที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยคือเรื่องความปลอดภัย John Deere รุ่นใหม่นี้มาพร้อมกับเบรกแบบ Oil Immersed Disc Brake ซึ่งทนทานและให้แรงเบรกที่ดีในทุกสภาพพื้นที่ ไม่ว่าจะเป็นทางลูกรังทางเปียกหรือทางลาดชัน และยังมีการติดตั้งไฟเลี้ยวไฟเบรกและกระจกมองหลังที่ออกแบบมาเพื่อการมองเห็นที่ชัดเจนยิ่งขึ้น สำหรับการดูแลรักษา John Deere ก็ออกแบบให้สามารถทำได้ง่ายขึ้นมาก จุดเช็คน้ำมันเครื่องน้ำหม้อน้ำและไส้กรองต่างๆ ถูกจัดวางในตำแหน่งที่เข้าถึงง่าย ลดเวลาการซ่อมบำรุงและลดโอกาสเกิดความเสียหายจากการละเลยการดูแลรักษา โดยรวมแล้ว John Deere 5210 ปี 2026 คือรถแทรกเตอร์ที่เหมาะอย่างยิ่งสำหรับเกษตรกรไทยที่ต้องการความทนทาน ใช้งานง่ายและประหยัดต้นทุนในระยะยาวด้วยคุณภาพระดับโลกเทคโนโลยีที่ทันสมัยและบริการหลังการขายที่ดีเยี่ยมจากตัวแทนจำหน่ายในประเทศไทย หากคุณกำลังมองหารถแทรกเตอร์ที่ใช้งานได้จริงในทุกสภาพพื้นที่ และตอบโจทย์งานเกษตรทั้งขนาดเล็กและขนาดกลาง John Deere 5210 ปี 2026 คือคำตอบที่คุณไม่ควรมองข้าม ขอบคุณทุกคนที่รับชมวิดีโอนี้จาก CarVibe อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆจากเราแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ